รู้สึกไงบ้างล่ะ ที่ได้เห็นอนาคตที่ต่างออกไป ก็ปกติดี คุณมีพู่กันของคุณ โลกของผมก็มีพู่กันของผมเหมือนกัน ใครอีกวะ เส้นทางต่าง อนาคตก็แตกต่าง นี่มึงคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอวะ และถ้าคุณอยากมีอนาคตร่วมกับผู้เนี่ย ก็อย่าขี้ขลาดอยู่แบบนี้สิครับ ชีวิตคุณนี่ไม่มีอะไรทำแล้วไงฮะถึงโผล่หน้ามาให้ผมเห็นน่ะ ถึงเวลาอื่นละ คุณคิดว่าที่นี่เนี่ยเป็นร้านสะดวกซื้อเหรอ ที่จะเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้ ผมเห็นตัวผมกับพู่กันอีกโลกหนึ่ง กลับไปได้แล้วไป ยังไม่ถึงเวลา ผมบอกให้กลับไปได้แล้วไง โลกที่เราเสียเวลามากกว่าสิบปี กว่าที่เราจะได้เจอกัน และเขาคนก่อนหน้าก็แสดงให้ผมเห็น อยากเห็นไหมล่ะ กูปวดหู